สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาเฮ็ดข้าวต้มผัดใส่ถั่วค่ะ ใส่ถั่วลิสง รสชาติหอมหวานมันอร่อยค่ะ กลมกล่อมค่ะ นี่ค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาเฮ็ดข้าวต้มผัดค่ะพี่น้อง เตรียมข้าวเหนียวไว้ เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูค่ะ ครึ่งกิโล 500 กรัมเนาะ เฮาสิเอาไปล้างแล้วก็สิแช่น้ำไว้ 4 ชั่วโมงค่ะ ค่ะ เฮาเอาไปล้างสองน้ำค่ะ ทำความสะอาดเรียบร้อย ใส่น้ำไว้พอประมาณ เสร็จแล้วเฮาสิแช่ไว้ 4 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิมาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะ เฮาสิใส่ถั่วนำค่ะมื้อนี้ เฮาก็สิใส่ เอาลงไปคั่วแล้วก็ใส่เกลือจักหน่อย เปิดไฟปานกลางค่ะ คั่วให้เขากรอบแล้วก็เอามาปอกเปลือกค่ะ ค่ะ ก็ตั้งกระทะขึ้น ใส่กะทิลงไปค่ะ กะทิมันแข็งจักหน่อย เดี๋ยวเฮาสิเอาช้อนตักออกค่ะ ค่ะ พอเทออกมาแล้ว เฮาก็มาต้มให้เขาฮ้อน เขาก็สิละลายค่ะพี่น้อง เพราะว่าหน้านี้หน้าหนาว อยู่ในกล่องเขาค่อนข้างข้นอยู่แล้ว มันก็สิจับกันเป็นก้อนค่ะ ค่ะ เป็นสินค้าจากเมืองไทยค่ะ ไทยโปรดักต์ค่ะ ค่ะ เฮาสิใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่เกลือลงไป เฮาสิคนไปให้เขาแตกมันก่อนค่ะ ให้เขามีความหอมก่อน เสร็จแล้วเฮาก็จั่งสิใส่ข้าวลงไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้เฮาก็สิใส่ใบเตยเลยค่ะ แล้วเฮาสิคนเบาๆ ค่ะ ให้เขาเดือดก่อนค่ะ ค่ะ ตอนนี้เขากำลังเดือดเนาะค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลเฮา เฮาจะเอากะทิเนี่ยมาใส่ในถ้วยน้ำตาลเฮาให้เขาละลายค่ะ เฮาสิตักมาใส่พอประมาณ ค่ะ เขาก็สิละลาย เดี๋ยวเฮาสิมาคนอีกเทื่อหนึ่งค่ะ ส่วนตอนนี้เฮานี่กำลังเดือด เฮาสิเอาข้าวมาใส่เลยค่ะ แล้วเฮาก็ผัดไปจนเขาแบบสุกประมาณ 80% ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะขึ้นอืดมาเรื่อยๆเนาะ ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้เขาสุกประมาณ 80% แล้ว เฮาจั่งสิเอาน้ำตาลลงไปใส่ค่ะ ค่ะ สำหรับกะทิของเฮาก็คนผสมเข้ากันกับน้ำตาลค่ะ ถ้าบ่อยากใส่ผสมแบบนี้ก็เอาโรยทีหลังก็ได้คือกันค่ะ แต่ว่านี่เฮาเฮ็ดให้เขาแบบว่ามีรสชาติกลมกล่อม ถ้าเกิดว่าเฮ็ดหลายๆก็เอาลงไปเคี่ยวในกะทิ ในหม้อก็ได้ค่ะ ใส่กะทิ เอาน้ำตาลลงไปเคี่ยวค่ะ ขณะเดียวกันเฮาก็คนไปนำค่ะ ก็ใส่ไฟกลางแหละค่ะ ก็จะได้เห็นว่ามีกลิ่นหอมของใบเตยค่ะ ถ้าเกิดว่าเอาถั่วใส่ ก็เอาถั่วลงไปแช่น้ำก่อนค่ะพี่น้อง แช่น้ำข้ามคืน หรือว่า 6-7 ชั่วโมง เสร็จแล้วก็เอาถั่วไปต้ม ไปต้มประมาณ 20 นาที ให้เขานิ่มค่ะ เวลาห่อก็เอามาจัดใส่ตามชอบเลยค่ะ จะเป็นถั่วแดงหรือว่าถั่วดำ ก็แซ่บคือกันเนาะ แล้วแต่มักเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตอนนี้เราสิใส่ถั่วนี่ลงไปเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าสิใส่ทีหลังก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราต้องการให้เขามีความกลมกล่อมเข้าหากัน เข้าหากันในข้าวของเรา นี่เป็นสูตร ข้าวต้มผัดถั่วลิสง ค่ะ ผัดรวมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราสิซิมเบิ่งแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขานิ่มแล้ว เราก็สิใส่น้ำตาลลงไปค่ะ เดี๋ยวซิมเบิ่งจักหน่อยค่ะพี่น้อง ใกล้ได้แล้วค่ะ โอเค เราก็สิใส่น้ำตาลแล้วค่ะตอนนี้ คันเราใส่น้ำตาลก่อน ข้าวก็สิบ่สุกค่ะ น้ำตาลสิไปรัดข้าวบ่ให้สุก เดี๋ยวสิตั้งกล้องคนดีๆ ค่ะ เอาน้ำใส่จักหน่อยค่ะ อันนี้ติดก้นถ้วย ค่ะ ก็พยายามคนเบาๆ ค่ะ เดี๋ยวข้าวเขาสิเละเนาะ ค่ะ นี่ก็ได้แล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเอาปิดไฟแล้วก็ไปห่อค่ะ ค่ะพี่น้อง เราก็มีกล้วยค่ะ กล้วยน้ำว้าค่ะ กล้วยน้ำว้าจากสวนเราเองค่ะ กำลังสุก กำลังหวานค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาหั่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง เราก็สิหั่นให้เขาเป็นชิ้นค่อนข้างเล็กค่ะ เพราะว่าเรามีใบตองใบบ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เราสิหั่นค่อนข้างเล็ก อันนี้ก็เป็น อยู่ที่ไซส์ของใบตองเราค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็สิมาห่อค่ะ ค่ะ เราสิหั่นส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวเราก็สิห่อก่อนค่ะ ค่ะ ใบตองเราได้ใส่นี่เนาะค่ะเนาะ มันมีบ่หลายค่ะ อยู่สวนค่ะพี่น้อง ปกติแล้วเพิ่นก็สิซ้อนกันค่ะ ซ้อนกัน โดยที่ว่าเอาหัวไปทางหาง เอาหางไปทางหัวเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอาแล้วก็เอาด้านเงาประกบกับด้านบ่เงาเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่เราไปตากแดดเนาะ ก็มาฉีก มาตัด ตากแดดให้เขานิ่มจักหนึ่งแดดค่ะ ตัดให้เขาเข้ารูปทรงค่ะ ตัดขอบออก บ่ให้มันแข็ง เวลาพับ เวลาห่อสิได้ห่อง่ายๆเนาะค่ะเนาะ ปกติเพิ่นก็สิใส่ตอกห่อค่ะ ใส่ตอกไอ้ผูก หรือว่าเอาเป็นเชือกของก้ามกล้วยก็ได้ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิบ่เฮ็ดสองแผ่นค่ะพี่น้อง เฮาสิห่อแค่แผ่นเดียว เพราะว่าใบตองเฮาบ่พอเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้ก็นั่นมาแล้ว เฮาสิบ่เอาใบเตยใส่เด้อค่ะ เฮาก็จะเอาใบเตยออกเนาะ เฮาสิตักมาใส่ ทีละน้อยๆ อันนี้สมมุติว่าสองอันเนาะค่ะเนาะ สมมุติว่าสองอัน ปกติที่เพิ่นห่อค่ะ ก็ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็เอากล้วยใส่ค่ะ เสร็จแล้วก็ห่อ เอาโปะอีกเทื่อหนึ่ง เอาตามไซส์ของใบตองที่เฮามีเลยค่ะ ปกติแล้วก็ต้องใส่สอง แล้วก็เพิ่นก็ห่อแล้วก็สิเอาประกบกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แต่มื้อนี้เฮาสิบ่ประกบกัน เฮาก็สิห่อธรรมดา แล้วก็เอาซ้อนกัน เอาลงไปนึ่งเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ ถ้าเกิดว่าสิเฮ็ดไปขายก็ต้องพับแบบนี้แล้วค่ะ เอาสองอันมาติดกันแล้วก็ผูกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิเฮ็ดของไผของมัน อันนี้เป็นตัวอย่างสำหรับปกติแล้วที่เขาเจ้าห่อ แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิเอาใส่ใบตองใบเดียวค่ะ เพราะว่าใบตองเราจะไม่พอเนาะค่ะเนาะ เฮาสิค่อยๆเฮ็ด เพราะว่าใบตองมันบ่พอ เฮ็ดกินเองที่บ้านง่ายๆค่ะพี่น้อง อยู่เมืองนอกก็จั่งซี้ล่ะค่ะ เอาไปจั่งซี้ก่อน นี่ค่ะ ค่ะ ไอ้ถั่วเฮาก็ใส่ลงไปนำกัน สิได้บ่ต้องมานั่งโรยอีกเทื่อหนึ่ง ถ้าเป็นถั่วดำก็ง่ายดีคือกันค่ะพี่น้อง ถั่วดำก็เอาใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เอามาใส่แบบนี้ นี่ค่ะ เฮาสิห่อง่ายๆ เฮ็ดกินเองอยู่บ้าน แล้วก็เอาไปให้เพื่อนร่วมงานกินนำค่ะพี่น้อง เห็นบ่ล่ะ มันน้อย มันบ่มี มันบ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง แล้วอีกอย่างหนึ่ง ลมมันก็มา ลมก็มา แล้วก็มาตี มา ลมแฮงอะนะ พายุมา มันแตกหมดค่ะพี่น้อง ค่ะ ได้ส่ำนี้พอได้เกิดความหอมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เฮาสิห่อไปจนว่าแล้วพุ้นล่ะค่ะ ค่ะ ห่อไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะหวดเฮานี่เอาไป หวดน้ำซะก่อน เอาน้ำใส่ให้เขา ชุ่มเนาะค่ะเนาะ เขาสิได้บ่ไหม้ ค่ะเฮาก็สิจัดเรียงลงไปค่ะ ถ้าเกิดว่าที่เฮ็ดขายหรือว่าห่อดีๆแล้วก็เอาไป ประกบกันเนาะค่ะเนาะ ประกบกันแบบนี้ แล้วก็มัด ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาเฮ็ดแบบแยกค่ะ แบบแยก เอาเรียงลงไป ถ้าเกิดว่ามีซึ้งก็เอาซึ้ง หนึ่งก็ได้ค่ะ ค่ะเฮาก็สินึ่งไปจนกว่ามันสิสุก เขาสิสุกแล้วเฮาสิเช็คเบิ่งค่ะ เพราะว่าการที่นึ่งเตาไฟฟ้ามันบ่ค่อยร้อนส่ำเตาแก๊ส เตาแก๊สสิร้อนกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คเอาค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราใส่แค่ชั้นเดียว ใส่ใบตองชั้นเดียวเนี่ยเขาสิสุกไว คันใส่ใบตองสองชั้น มันก็สิสุกช้ากว่ากันค่ะ แค่นี้ก็ได้กินข้าวต้มผัดอร่อยๆด้วยฝีมือของเราแล้วค่ะพี่น้อง อยู่เมืองนอกเฮาก็ เฮ็ดกินเอง หาซื้อยากค่ะ นอกจากมีงานลางเทื่อไปลางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดดอก ลางเทื่อก็มีลางเทื่อบ่มีแล้วแต่แม่ค้า เวลามีงาน สำคัญที่งานวัดเนาะค่ะเนาะ ค่ะเฮา วางแบบห่างๆกันแหละ จัดวาง เสร็จแล้ว อันนี้มีอีก เสร็จแล้วก็เอาใบตองปกข้างหน้าค่ะพี่น้อง วางให้เขามีรูเนาะ มีรูขึ้นมา มีรูมีไอ ทะลุขึ้นมาค่ะ เฮาใส่ 500 กรัมของข้าวเหนียวเฮาเนี่ย เฮาใส่น้ำตาล 100 กรัม มันกำลังดีค่ะพี่น้อง แต่ว่าหันเฮ็ด ซิมเบิ่งเมื่อกี้นี่ หันเฮ็ดไปขายต้องใส่เพิ่มไปอีกค่ะ ประมาณ 150 กรัม เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เพิ่นสิมักกินหวานค่ะ อันเฮาเฮ็ดกินเองเนี่ย 100 กรัมกำลังดีค่ะ ค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็เอาตัวนี้ค่ะ โปะค่ะ ปิดเพื่อให้เขาระอุของใบกล้วยออกมาเป็นใบธรรมชาติ ของการปิดหน้าค่ะพี่น้อง ปิดแบบนี้ค่ะ ใบไอ้ขาดๆเนี่ยบ่ต้องไปถิ่มค่ะ ปิดไว้ ถ้าเกิดว่าต้มก็คือกันค่ะ มันเป็นตัวที่ปิดไว้แบบนี้เนาะค่ะ ค่ะ เฮาก็อาจสิเอาแบบตัวนี้ปิดอีกทีนึงก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ แล้วเราจะมาดูกันอีกทีนึงเนาะ ค่ะ ตอนนี้เฮาก็สิมานึ่งค่ะ ค่ะ เฮาตั้งหม้อขึ้นเป็นหม้อนึ่งเนาะ หรือว่าสินึ่งใส่ซึ้ง อันนี้สิเป็นนึ่งใส่หวดค่ะ ใส่ใบเตยลงไปค่ะ เพื่อความหอมเนาะ มีหลายก็ใส่หลายกว่านี้ก็ดีค่ะ ค่ะ นี่ก็เฮาห่อไว้แล้วค่ะพี่น้อง อันนี้แบบว่าใบตองมันบ่พอค่ะ เฮาก็ใส่ไม้จิ้มฟันกัดเอาค่ะ ค่ะ แล้วเฮาสิมาจัดใส่หวดของเฮาค่ะ ค่ะ ได้แค่นี้แหละค่ะ เพราะว่าใบตองมันใบเนี่ยค่ะ ตัวอย่างพี่น้อง ใบเล็กใบน้อย มันสอยมันขาดเนาะค่ะเนาะ นี่แค่นี้ก็ได้ความหอมของใบตองแล้วค่ะ ค่ะพี่น้อง นี่ก็ผ่านไปแล้ว 1 ชั่วโมงค่ะ เฮาสิมาเช็คว่าเขาสุกไป สิเอาขึ้นมา แกะเบิ่งค่ะ นี่ค่ะหน้าตาค่ะพี่น้อง นี่ นิ่มแล้วค่ะพี่น้อง สุกแล้ว มาซิมเบิ่งจักหน่อยเนาะ ใส่ได้ค่ะ ถ้าเฮาห่อหนึ่งชั้นค่ะ มันก็สิสุกไว ถ้าเกิดเฮาห่อสองชั้นนี่ มันก็สิสุกยากค่ะ เนาะค่ะเนาะ กะกะเอาค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเฮาสิมาย้ายออกใส่ถาดเฮาค่ะ โอเค ค่ะ เราเอาใบตองปกหน้า เพราะว่าเราต้องการกลิ่นของใบตองเนี่ยค่ะ น้ำหอมระเหยของใบตอง เพื่อที่ได้แบบเป็นรสชาติแบบธรรมชาติค่ะพี่น้อง โอ้ย อันนี้หก บ่เป็นหยัง คาตะเว้า เหี่ยออกเลย โอเค อึ๊บ นี่ ขยายออกมาทีละนิดค่ะพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน อึ๊บ ค่ะ ถ้าเกิดว่าอยู่เมืองนอก หาซื้อบ่ได้ เอ้ย บ่มีใบตองสดก็ใส่ใบตองแช่แข็งค่ะ เขาเจ้ามีขายอยู่ค่ะ ใบตองแช่เย็นแช่แข็ง โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอันนี้สิใส่อีกจานหนึ่งเต็ม โอเคค่ะ โอ้ย นี่ได้เรียบร้อยแล้ว โอเคค่ะ ปึ๊บ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวต้มผัดถั่วดินของเฮาค่ะพี่น้อง ข้าวต้มผัดใส่ถั่วดิน ถั่วลิสง รสชาติหอมหวานมันกลมกล่อมค่ะพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดบ่ยากค่ะ ถ้าเกิดว่าเฮ็ดขายก็ห่อให้สวยๆ จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ปกติแล้วเมืองไทยบ่อึดบ่อยากไอ้ใบกล้วยนี่ค่ะ หันเฮาบ่มีเฮาก็ใส่ส่ำที่เฮามีนี่แหละค่ะ ค่ะ หันเฮาห่อหนึ่งชั้นก็สิสุกง่ายกว่าสองชั้นเนาะค่ะเนาะ หันห่อสองชั้นสิมีรูปร่างที่งามกว่าค่ะ เพราะว่ามันก็หนาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ใส่น้ำตาล 100 กรัมต่อข้าวครึ่งกิโล ถ้าเกิดว่าเฮ็ดขายเนี่ย เพิ่มน้ำตาลขึ้นไปอีกจักหน่อยค่ะ ปกติแล้วลูกค้าสิมักกินค่อนข้างหวาน แต่ว่าเฮาเฮ็ดกินเองกำลังดีค่ะ เนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สิขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามค่ะ พ้อกันใหม่วิดีโอหน้าเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย